You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ ใหม่สูงค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้หอมคำมา ช่วยแม่ขายฝักนะคะ ขายที่ตลาดกัดหลงนะคะ ตื่นมาตั้งแต่ตี3นะคะว่า ตอนเช้าเขาค้าขายกันยังไงนะคะ ไม่ใช่ ในตลาดนะคะ อันนี้มันจะเป็นนอกตลาดนะคะ ก็ภาษาเราก็จะพูดว่าโหกัดนะคะ โหกัดที่เขาขายผักสด ผักสดนะคะ ผักสดๆ แล้วก็ตอนเช้านะคะ ตื่นมาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ตื่นมาตี3แล้วก็มาขายที่ตลาดนี้นะคะ ค่ะ ตามหอมไปดูนะคะว่าเขาค้าขายกันยังไงแบบเนี้ยนะคะ ตอนเช้าตี3นะคะ นี่ค่ะ ตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่เสื้อสีแดงนี่เป็นแม่นะคะ เอามะเขือแล้วก็แครอทมาขายนะคะ แล้วฝั่งนี้จะเป็นพี่น้องในหมู่บ้านตรงสีทั้งหมดนะคะ มาขายมันฝรั่งแล้วก็ขายถั่ว คนค้าขายก็ตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอามาส่งให้แม่ค้านะคะ คนซื้อขายกับมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่เขาไปขายตามหมู่บ้านนะคะ ตอนเช้าเขาก็จะมาเอาที่นี่หมดนะคะ อันนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ตอนเช้าก็เขาก็จะมาซื้อ ที่นี่หมดนะคะ มันก็จะมี2ตลาดนะคะ ตอนเช้าที่หนองคอน หนองกอนนี้มันก็จะเป็นกัด ใกล้กับหนองคำนะคะ อันนั้นก็ตอนเช้าเขาก็ค้าขายกันอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นกัดลงค่ะ มอเตอร์ไซค์ก็ จะมาจอดที่นี่ทั้งหมดแล้วก็ซื้อแล้วก็ไปขายตามหมู่บ้านนะคะ อันนี้คือตอนเช้า3โมงนะคะ3โมง PM นะคะ เรียกว่าตี3เหรอคะ ทางนี้ก็จะเป็นหลอกไม้นะคะ คนที่บ้านมาขายนะ มันเป็นหลอกไม้ค่ะ กะหล่ำปีก็มีนะคะ อันนี้คือผักกาด อันนี้คือหลอกไม้นะคะ นี่ คุณป้าเขานะคะ ตื่นตั้งแต่เช้ามาขายนะคะ แล้วก็ คนซื้อก็จะ เอาซองเหรอแบกใส่โหนะคะ แล้วก็ขายแบบนี้ มอเตอร์ไซค์ขายตามหมู่บ้านนี้ก็จะมีเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่เขาจะขายแบบให้มอเตอร์ไซค์นี้เขาจะมัดแบบนี้นะคะ มัดเป็น10ห่อ10ห่อแล้วก็ขายให้นะคะ มะนาวลูกใหญ่มากค่ะ ตอนเช้าก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มีขายผักสดๆนะคะ แล้วก็มีขายหลอกไม้ ถ้าเป็น ตอนนี้ก็มันฝรั่งนะคะ ที่หมู่บ้านตรงสีก็จะเอามาขายอะเนาะ ฝรั่งหลอดนี้มีเยอะมากนะคะ บรอกโคลีก็มี สีขาวก็มี สีเขียวก็มี เป็นเขตนะคะ เขามาขายตอนเช้าเนาะ เขาทำเสร็จแล้วก็เอามาขายที่ตลาดนะคะ ไม่มีแสงไฟ พี่น้องมาจากบนดอยนะคะ พี่น้องชาวมูเซอร์อาข่านะคะ เขาเอา3ล้อแบบนี้มาขายนะคะ ค้าขายตอนเช้าก็จะ ประมาณนี้อะค่ะ ฝั่งนี้มีแสงไฟ นี่ค่ะ เอาไก่ที่บ้านมาขายอะเนาะ เขามาชั่งกิโลขายนะคะ มีกล้วยนะคะ มีกล้วยเขียวมาขายด้วย นี่ค่ะ แม่ค้าก็มาต่อราคาแม่อยู่นะคะ ตอนเช้าไม่มีแสงไฟนะคะ ต้องเอา พี่เขาต้องใช้แสงไฟโทรศัพท์ซื้อขายกันนะคะ ที่บ้านเราก็ จะค้าขายแบบนี้นะคะ ตอนเช้า อันนี้แม่ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ขายในกัดตลาดหลงนะคะ ไม่ขายในกัด ต้องขายนอกกัดนะคะ เพราะว่าไม่มีที่นั่งขายอะเนาะ ต้องขายแบบนี้อะค่ะ ตอนเช้านะคะ ตอนกลางวันประมาณ6โมง7โมงก็ไม่มีขายแล้วนะคะ ก็ตอนเช้าก็แม่ค้าก็จะมาซื้อแล้วก็ขายไปนะคะ หอมคำไปนะคะ จะมีขายแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นขิง แล้วก็มันฝรั่ง มะละกอนะคะ นี่ค่ะ คนซื้อคนขายก็จะเอาซองเต่งข้างหลังนะคะ นี่คล้ายๆขาปลานะคะ ปลาสดๆอะเนาะ เอามาจากหนองแล้วก็มาชั่งกิโลขายแบบนี้ นี่ค่ะ เขาจะชั่งกิโลนะคะ เขาก็เอาเจ้าของก็เอากิโลมาเลย เอามาขายเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลาสดๆเอามาจากหนอง เป็นปลาเล็กค่ะ ปลาเล็ก
32,010 บาท
อันนี้ก็จะเป็นในตลาดกัดหลงนะคะ แต่เขายังไม่เปิดประตูกัดนะคะ 6โมงเช้าเขาก็จะเปิดประตูกัดนะคะ ไม่มีแสงไฟแสงไฟฟ้านะคะ ต้องเอาแสงไฟที่บ้านมาแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ไอ้นางที่ยังที่ตั้งในอินโด
อันนี้จะคือนอกกัด ที่หัวกัดนะคะ อันนี้จะขายข้าวสุก ประตูกัดยังไม่เปิดนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประตูกัดแล้วเนาะ ยังไม่เปิดอะค่ะ สามล้อก็มารออยู่เนาะ เพราะว่ายังไม่เปิด นี่ค่ะ ประตูกัด ประตูเข้าในตลาดนะคะ ในกัดหลง ยังไม่เปิดอะค่ะ นี่ค่ะ ตอนเช้าก็จะขายแบบนี้นะคะ เอาสามล้อมาจอด แล้วก็เอาของวางขายนะคะ ถ้าเอาของวางเสร็จแล้วก็เอาสามล้อออกไปแบบนี้ค่ะ ตอนเช้าก็มอเตอร์ไซค์หรือสามล้อก็ จะเข้ามาในกาด ในกาดที่ในตลาดขายได้นะคะ แต่ประมาณ 7 โมง 8 โมงนี้คนเยอะแล้ว สามล้อหรือมอเตอร์ไซค์นี้เข้ามาไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเอาจอดไว้ข้างนอกนะคะ ข้าวก็มีค่ะ นี่ก็จะมีไส้กรอกลูกชิ้น แล้วก็ มีมาจากของไทยนะคะ ปีกไก่โครงไก่ขาไก่ตีนไก่ มะพร้าวก็มีนะคะ มะพร้าว ฝั่งนี้จะมีแสงไฟก็ สวยนิดนึงนะคะ มีโถฟูเขาจะมัดขายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเอามาจากไทยค่ะ นี่ค่ะเขามาขายแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะขายหน่อนะคะ หน่อไม้เขาเอามาต้มแล้วก็เอามา ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ขายแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นพี่น้องไตลอยนะคะ อันนี้คนซื้อนะคะ คนขายก็เอาไปนี่ค่ะ ขายไม่เสร็จนะคะ มะเขือยาวกับ แครอทนะคะ แครอทก็สวยมาก <laughs> แม่เอามาเยอะมากค่ะวันนี้ วันนี้แม่ปิดมะเขือยาวนะคะ ได้เยอะมากก็หอมก็มาส่งเนาะ เพราะว่าแม่ขับมอเตอร์ไซค์มาก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่า ได้ประมาณ 200 มัดนะคะ มะเขือนะคะ ก็มันก็ใส่ตะกร้ามา มันมี4ตะกร้าเนาะ ก็แม่ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาไม่ไหว หอมก็มาส่งนะคะ ถ้าแม่ ไล่ผักเยอะ มะเขือเยอะแบบเนี้ยนะคะ มันหนัก ก็หอมก็เอารถมาส่งแบบนี้ค่ะ ตื่นมาตั้งแต่เช้า ตั้งแต่3โมงนะคะ ก็มารอที่ลานอีกนะคะ ลานนี้ก็จะเปิด4โมงนะคะ ก็ออกจากบ้านมาแล้วก็มารอที่ลานแป๊บนึงก็มาขายตอนเช้านะคะ เพราะว่า เราต้องมาขายตอนเช้านะคะ เพราะว่าเราไม่มีที่นั่งเนาะขายที่ในตลาดกัดหลงเราไม่มีที่นั่งเราก็เลยจำเป็นมาขายตอนเช้านะคะมาขายให้แม่ค้าเนาะเขาก็มาซื้อจากเราไปแล้วก็เขาก็ไปนั่งขายต่อแบบเนี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่มาส่งเนาะ ที่มาส่งมาขายนะคะก็มาขายบางวันก็ขายถ้าขายดีแบบว่าขายดีแบบนี้ก็ได้ขายแล้วก็มาส่งแบบนี้ก็ได้กลับบ้านเลยแต่วันนี้มะเขือของแม่เนาะมันเพราะว่ามีคนมาขายเยอะนะคะคนในหมู่บ้านตรงสีก็ปลูกเยอะใช่ไหมคะ ก็ได้ขายเยอะมา แม่ค้าก็มาขายเยอะก็มาเจอกันแบบนี้ก็มันก็ไม่ค่อยขายดีนะคะตอนนี้สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีอะเนาะที่ในเชียงตุงแล้วก็ประเทศพม่าประเทศเมียนมานี้นะคะสถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีค้าขายก็ลำบากนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ขายก็ยังไม่เสร็จเนาะก็แม่ก็จะเอาใส่ตะกร้าแล้วก็จะไปขายในตลาดแล้วเนาะไปขายให้เขาแบบว่า
อันไหนบ่ต้องเพียนหลังวันคุยๆกันว่าไหนมันทำมีมาไหน
มัน ถ้าเรานั่งขายแบบนี้มันก็จะนานใช่ไหมคะ
อันไหนมันชื่อนะ
ก็แม่ก็เลยจำเป็นจะเอาไปส่งในตลาดเลย
ชื่อนะ
อ๋อต้องกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยว
อันแม่เขาว่านะ
ฮะ
ว่านะ
เอาเมเอาว่า
แม่อันน่ะ
ขายไม่ดีวันนี้ขายไม่ดี
เอาปูเตียนไงปูเงินก็ได้
ราคาก็ไล่ถูก
เออเจ้า
เอา
นะคะ
เสียงไม่เป็นที่นั่น
อย่าไปแม่
หนึ่งมัด
หน้าเกียน
เขาอย่าแม่
ละ
น่ะ
ก็เนอะ
100 170
เขาเฮ็ดอันผู้ปานก็มันก็
150 ก็ได้ขายนะคะ
อันน่ะ จี้เขาว่าดิตึกกันเนอะ
แล้วก็ซื้อขายก็สลบนิดนึงนะคะเมื่อกี้ประมาณ3 โมงนี้ ซื้อขายก็ลำบากนิดนึงเพราะว่าไม่มีแสงไฟอะเนาะต้องเอาแสงไฟที่บ้านมาบางคนก็ใช้แบบแสงไฟโทรศัพท์ค่ะ ค้าขายตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีไก่ที่บ้านมาขาย มะละกอ น้ำเตา ไปซื้อแตงโมดีกว่าแตงโมนะคะไม่รู้ว่ามาจากไหนหรือว่าปลูกเองหรือว่ามาจากไทยนะคะ แถวบนข้างหลังของหอมนี้ก็เมื่อกี้ประมาณ3 โมง 4 โมงตอนเช้านะคะเขาก็ไป ซื้อมาจากที่แม่ค้าที่ ในหมู่บ้านนะคะ มาขายที่โหกัดนะคะนอกตลาดอะเนาะตอนนี้คนที่ข้างหลังหอมนี้เขามีที่นั่งขายใช่ไหมคะเขาก็ไปเอามา ไปซื้อมาแล้วก็มาขายแบบ นั่งขายแบบเนี้ยนะคะ มะเขือของแม่เขาไปซื้อมา 1 มัดละ 170 ใช่ไหมคะ เขาก็มานั่งขาย 1 มัดละ 200 นะคะ อันนี้คนมีที่นั่งนั่งขายนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายผักสดนะคะ ที่ในกาดค่ะ อันนี้เป็นในกาด นี่จะเป็นผักงิ้วนะคะ
ทงเฮงว่าทงเฮง
เยี่ยแม่ แม่จะซื้อไป
เหนียว
อันดันดัน
เอาจอก
แม่จะมาซื้อหลอกไม้นะคะ ซื้อหลอกไม้ไปที่บ้านนะคะ ปัดคือแม่
เราเห็นเด็ดไปว่าเอาเห็นหาก็ไรแม่
1 มัดละ
มึงว่า
1,700 700 จัดนะคะ ก็ประมาณ
เนอะเฮ้ย
35 บาทนะคะ 1 มัดละ 35 บาทนะคะ
เอาอันมาด้วยแน่นอน อันนี้กับเจ๊น้ำก็ซื้อมา
อันนี้จะที่ภาษาเชียงตุงก็จะเรียกว่าข้าวตาวันนะคะ
กันได้เหอะกันได้ก็เปลืออะไรมันเดินมามันน่ะ
ตรงนู้นจะเป็นข้าวแคบ นี่จะเป็นข้าวตาวัน เป็นมะละกอ เขาจะมีขายแบบนี้เนาะ แล้วก็จะใส่แบบว่า ชื่ออะไร นางลา วันห้าข้าวเปานะคะ แล้วก็จะใส่เบอร์โทรด้วยนะคะเนี่ย นี่ค่ะตอนเช้านี่เนื้อหมูนะคะแบกใส่บ่ามาเลย ดูสิคะ เนื้อหมูครึ่งโตนะคะ นี่แบกใส่บ่ามาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไปขายที่กัดหลงตลาดกลับมาบ้านแล้วนะคะ แม่ก็มานับตังค์อยู่นะคะ นี่ได้เท่าไหร่ 200 มัดเนาะ 200 มัดก็ได้กี่แม่ 30,000 เหรอ
30,000 มาปัง
30,000 30,000 30,000 จัดนะคะ 30,000 จัด 150 ก็ได้ขาย 170 ก็ได้ขาย 140 30 ก็ได้ขายนะคะ บางมัดก็มันก็ลูกมันสวยก็ได้ขายแพง ยังไงอะ ตอนเราขายที่มันมืดอยู่ก็ได้ขายดีอยู่นะคะ ขายไม่หมดก็ตอน เปิ้นว่าจะอีนน
ตอนเช้ามา
ตอนเช้ามามัน เปิ้นว่าจะมันแลงมาเนี่ย
อ่ะก็สว่าง
อ๋อ มันสว่างมาก็ไม่ค่อยได้ขายดีแล้วเนาะ เพราะว่าเขาต้องไปขายที่นั่งเขาแล้ว เราก็แม่ก็เอาไปส่งที่นั่งเขาก็ ถ้าเราไปส่งให้เขานี่มันก็จะราคามันก็จะถูกนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็ต้องกลับแล้วอะเนาะ กลับมามานับตังค์หรือมาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ตอนขากลับก็กินข้าวซอย หนึ่งคนละ1จานเนาะ 1จานและ1ฟันจัดนะคะ ก็หมดไปแล้ว2ฟันเนาะ
ขายได้
ซื้อหรอก
30,000ก็จ่ายเย้า50,000
<laughs>
ขายได้30,000ก็จ่ายเย้า50,000
ขายได้30,000จัดนะคะ ก็หมดไปแล้ว50,000จัดนะคะ ก็ซื้อของกิน
ซื้อหมวกนะขายหมวกนะ
ซื้อของกินนะคะ แล้วก็ซื้อหลอกไม้เนาะ หลอกไม้ แล้วก็ซื้อเนื้อหมู แล้วก็ซื้อผลไม้นะคะ ซื้อมาเยอะมากนะคะ ก็จะถึง ตัวจีนแล้วนะปีใหม่ตรุษจีนปีใหม่จีนแล้วนะคะ
ตรุษจีนปีใหม่ตรุษจีน พรุ่งนี้ เริ่มละ
พรุ่งนี้เริ่มแล้วเนาะ ก็ต้องจ่ายของนะคะ จ่ายของมาที่บ้าน แล้วก็ซื้อผลไม้มานะคะ ซื้อดอกไม้
ซื้อหลอกไม้สวยสวยหลอกไม้สวยหนึ่งหมัดจะหกกล้วยไม้
นี่ดอกไม้สวยๆ ดอก กล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้เหรอ ใช่ไหมดอกกล้วยไม้เนี่ย
หนึ่งหนึ่งหมัด
หนึ่งมัดแล้ว
6,000
6,000จัด 6,000 จัดก็100กว่านะคะ
6,000 ค่ะ
ประมาณ100 120 120 30 6,000
สวยละ สวยละ
ประมาณ 100
ร้อยหนึ่งได้ร้อยหนึ่งได้แค่ 4,000จานเอง
นั่นพี่หมู 4,000 อ๋อ 4,000 จัด 4,000 จัด
ก็ประมาณ 150
ประมาณ150นะคะ หนึ่งมัด ซื้อดอกไม้ ซื้อเนื้อ <laughs> ซื้อเนื้อมาหนึ่งจอย
ซื้อผลไม้
หนึ่งจอยก็12,000นะคะ
นี่มัดหนึ่งประมาณโลนึงมั้ง
<laughs> เออ
นี่กับ 1,700
โลกว่าๆมื้อ
โลกว่าประมาณโลกว่า
นี่ดอกไม้ก็ซื้อมาอีกก็ซื้อมานะคะ คือก็ไม่ในมันคือก็เนี่ย
เห็นเจ็ด
อ๋อ เฮงเจ็ดก็
1,700
1,700 จัดนะคะ 1,700 ใจก็ประมาณ30 30 นิดๆนะคะ แตงโม
แตงโมหวยหนึ่ง 2,500
มักนาว 2,500 จัดนะคะ มะเขือนี้หนึ่งมัด
อันนี้ 2,500
หนึ่งมัดแล้ว <laughs> 170 จัด ซื้อผลไม้มาก็หมดเลย
อันนี้ 2,500
หมักอิดองุ่น องุ่นก็ซื้อมานะคะ
เออ
องุ่นก็สวยเนาะองุ่นนี้มาจากไทย แตงโมนี้ก็มาจากไทยนะคะ หน้าตัวจีนนี้ผลไม้จะขายลีนะคะ
เป็นมา ขาย
ขายแพงด้วยนะคะ
แพงนะคะ
แพงก็แพง แล้วก็
อันนี้ก็สองหวยก็2,000
สองหวยสองฟันนะจริงเหรอ
สองหวยก็2,000
สองหวยกับสองฟันหวยฟันเนาะ
เออ
อ๋อ
ทอง
<laughs> ฟักเงินฟักทองเลยวะ
<laughs> ปักเงินปักทอง อันนี้เป็นเงิน
เพิ่งจะเริ่มมาขายปีนี้นะคะเนาะเนาะเนาะพักเงินพักทองนี้ที่เชียงตุงเพิ่งจะมีขาย
อันนี้เป็นทอง ปักเงินอันนี้เป็นเงินอันนี้เป็นทอง
ปีนี้นะคะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ไปส่งแม่ไปขาย มะเขือที่ตลาดกัดหลงนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ ได้ขายได้ 30,000 จัด หมดไปแล้ว 50,000 จัดนะคะ <laughs> ค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ หอมคำเชียงตุงค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย